ค่ะและตอนนี้นะคะเราเข้าช่วงแรกเลยละกันนะคะช่วงห้าสอสอแรกคือสอสาวสวยนั่นเอง
อ่า จ้าถูกต้องครับสาวสาวสวยนะฮะสิ่งอื่นใดไม่ได้ครับต้องตัวน้องพลอยเท่านั้นนะฮะ
อืม ทำไมจ๊ะ ถูกต้อง
อ่าอยากจะให้น้องพลอยโชว์สัดส่วนหน่อยว่าสัดส่วนเท่าไหร่อะไรยังไงตัวเลขมีอะไรบ้าง
อืม
งง
งงงงตัวเลขอะไรงงเลขบัญชีเหรอคะพี่ขา
งง อ่ะ
เดินไปแล้วก็หมุนแล้วก็โพสอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
อ่า ทำให้มันสวยที่สุดอ่ะอ่าสวยเลยสวยเลย
อ่ะสามสิบเท่าไหร่อ่ะไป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 
สามสิบสามค่ะยี่สิบหกสามสิบสี่ค่ะ
เออ
อ่ะหมุนตัวนิดหน่อยเอ
โอ้โห นี่ไงเป็นไง
อ เช็คความแน่นนะ
อ่าเฮ้ยพี่ไม่รู้พี่ไม่รู้ตัวเลขพี่ไม่รู้พี่ดูแต่ของจริงอย่างเดียวสวยงามไม่อย่างนี้ต้องให้
ผ่านค่ะ
ผ่านนะครับ ต่อไปครับสอสอรู้สอดเห็นครับบางก่อนถึงที่นอนเนี่ยตรงนี้มันจะมีบรรยากาศของเสื้อผ้าต่างๆเอ๊ะทำไม
โอ้โห ให้ให้หนูเป็นคนจับไหม
เดี๋ยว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 
ได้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 ค่ะ
เพราะส่วนใหญ่เนี่ยดูดูสิ
อ่ะเนาะ เออ
อันนี้คือกางเกงนะ
นี่ของเขาใช่ไหม
กางเกงค่ะ
ไม่ใช่ของพี่ของเธอ
ใส่ด้วยกันเสื้อผ้าจะใส่ด้วยกันหมดเลย
ใส่ด้วยกัน อ๋อเหรอ
อ๋อเหรอ
ใช่
รู้อ่ะ อะไรอ่ะ
มาฝรั่ง ลืมเก็บ
หมาฝรั่งยังไม่แกะด้วย
อ๋อเดี๋ยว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 
อันนี้ของ
อ่ะ
อันนี้ไม่ใช่ทองไอ้ถ้าเบื่อเป็นทองอ่ะเนี่ยผมใส่อันนี้มากกว่าเออ
ฉันสนใจตรงเนี้ย
เฮ้ยนี่เราไม่ได้เอามาไว้นะ
ไม่ได้เซ็ตนะคะ
ไม่ได้เซตนะครับ
และในนั้นคืออะไรมุกมุกมุก
เป็นมุกเป็นมุกต่างๆ
เป็นพวกเครื่อง
แต่งกายอ
เออ
c เซสซอรี่
ประดับใช่
พี่พี่ยังไม่ถามแล้วกันว่าอันนี้เอามาไว้เพื่ออะไร
เพื่อความปลอดภัยอะไร
เออ
เพื่อความปลอดภัย
อย่างเงี้ย
เออแต่ว่าฉัน
อ่า
safe อยู่
ไม่ ของใครระหว่างเรากับพี่นี่ของใคร
ยอมรับป่ะ
ไม่ใช่อันนี้ของอดีตของ
นี่มีมี
อดีต
มันนานมาแล้วเราเลิกกันแล้วอะไร
ไม่
อ๋อแล้วก็เลยสะสม
อย่างเงี้ยเออ
ไม่ไม่ไม่แต่คือ
ไว้
ก็เลยเก็บเอาไว้ใช่
แต่สิ่งที่ดีคือเขายังไม่ได้แกะไงก็โอเคโอเค
ไออันนี้เป็นยา
หรือเขามีหลายอันวะ
เป็นพวกยา
เออ
ยาประจำ
มียาอะไรบ้าง
อ๋อเดี๋ยวนี้เขาเป็นทรงลบ
ตัว ใช่ใช่ใช่
อันนี้ก็ยาเหรอครับ
ไม่ไม่อันนี้เพิ่ง
อ๋อเนอะนึกว่ายา
อย่าแก้เหงาเวลาโทร
ซื้อเพิ่งซื้อซิม
เออ
หา
อันนี้ก็ยาเอาเลขบัญชีมาเลขบัญชีมาไหนดูซิมีตังค์เท่าไหร่
สมุดสมุด เฮ้ยไหนไหนดูอันนี้ดีกว่า
อันนี้เป็นฐานก็เลยเป็นฐานอยู่เลย
โอ้มีตังค์อยู่ประมาณห้าพันกว่าบาทนะถือว่า
รวยกว่าเราอีกอะ
นี่สร้างตัวได้เลยนะเนี่ยสร้างตัวเปิดร้านเปิดอะไรได้เลยนะ
เอาไปใส่อะไรอะ
เออนั่นสิฐานใส่อะไรอ่ะ
เอาไว้พวกรีโมทอะไรพวก
อ๋อ
อ๋อ
นี้
รีโมทรีโมทรีโมท
รีโมทนะรีโมทเออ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 
อืมรีโมท
นี่ก็คิดเป็นเรื่องอื่นตลอดเลย
รีโมทนะ พอเถอะพอ
อ่าเท่านี้พอแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะเห็นของลับมากกว่านี้นะฮะเอาเป็นว่าสอสอรู้สอเห็นเป็นนั้นต้องให้
พอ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  ผ่านค่ะ
ผ่านนะครับ
และในช่วงนี้นะคะคือช่วงสอนเสื้อผ้าค่ะเราจะมาดูกันนะคะว่าน้องพลอยจะมีเสื้อผ้าอะไรให้เราดูกันบ้างนะคะ
เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้นะเมื่อกี้เปรี้ยวซ่า
ค่ะ
พอคัดปั๊บมันมีเหตุการณ์ไงเดี๋ยวกลับไปดูได้
อ่าและในช่วงนี้นะคะช่วงสอนเสื้อผ้าค่ะเราจะมาดูกันนะคะว่าน้องพลอยเนี่ยเขามีเสื้อผ้าอะไรกันบ้างจะงดงามเหมือน
ครับผม เอาว่าต่อเสื้อผ้านะครับวันนี้ถือโอกาสนะฮะขอค้นบ้าง
ค่ะ ไม่ได้
ทำไม
คุณไม่มีสิทธิ์
เสื้อผ้าจับไม่ได้ไม่ใช่หรอกร้อนกูแข้งถอดไปกันแหละ
เออเดี๋ยวขอดูขอดู
อ่ะเสื้อผ้าเออขอดูเสื้อผ้าหน่อยครับเออ
อย่างที่รู้นะว่าอยู่กับพี่สาวใช่ไหมแล้วก็
พี่สาวค่ะ
ครับ
ใส่ของด้วยกันโอ้ย
อ่ะอันตัวนี้จะเป็นของพี่ตัวนี้ของพี่
อันนี้เข้ามาเป็นเซตนะ
ตัวนี้ตัวนี้ไม่ใส่ตัวนี้ตัวนี้
อันนี้ไม่ใช่ใช่ไหมอันนี้เราไม่ใส่อย่างนี้หรอกเนาะ
อันนี้ไม่ใช่ ใช่
เราไม่ใส่อย่างนี้
แล้วก็จะมี
เออ
หรอกโอ้โหเอวลอย
ใช่ ชอบพวกนี้มาก
อืม
เฮ้ยตัวนี้น่าสนใจ
ดูจากเสื้อผ้านี่ใส่ไปวัดเนาะ
ตัวนี้น่าสนใจวัดอะไรอ่ะ
สี เหลืองใช่
วัดวัดสายตาบ้างบ้าโอ้โห
อืม
โอ้
โอ้โห
ตัวนี้น่าสนใจน่าสนใจ
เออน่าสนใจน่าสนใจน่าสนใจ
อ่าส่วนล่างบ้างส่วนล่างอยากอยากอยาก
อ่ะส่วนล่าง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 มีด้วยเหรอ
กางเกง มีเนี่ย
เออมีมุ้ง
อ๋
ตัวนี้
เออใส่กับตัวนั้นซะเลย
อ ใส่กับแบบกับชุดแบบนี้เหมาะไหม
ใส่ไปไหน
น้องปุ๊ก
ก็ได้อยู่นะ
ใส่ใส่ใส่ไปไหนก็ได้ใส่ไปเที่ยวหนูก็ใส่แบบนี้นะ
ได้นะ
เอาเที่ยวด้วยเหรอ
เอางั้น จบจบพอเท่านี้เอาเงินอยู่ไหนเงินอยู่นี่จบจบพอเท่านี้เลยแต่งให้ดูหน่อยได้ไหม
เอ๊ะ
ได้ค่ะโอเค
อ่ะได้งั้นแต่งให้ดูก่อนแล้วไม่รับตังค์กับพี่อ่านะฮะรอสักครู่ครับชุดนี้ครับกับชุดชุดเอ่อตัวนี้แล้วก็ตัวเสือนี้นะ
อ่าเดี๋ยวมามา ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
อืมอืม
อ่าไปเลยครับไปเลย
ค่ะ
ใส่ให้เราดูหน่อย
ครับเชิญนะครับ
ค่
นะ
นี่
ะ
นี่นี่รอสักครู่ครับ
ดูกันค่ะ
เสร็จแล้วครับมาแล้วมาแล้วมา
เสร็จแล้วค่ะ
โอ้
ใช้ได้ใช้ได้สวยงามนะ
จริงๆเราใส่เสื้อผ้าอย่างนี้ดีกว่าเมื่อกี้อีกนะใส่เสื้อแขนสั้น
ไม่เขาอยู่บ้านไง
โอ้
ไม่ชุดนี้เหมาะกับเตียงนอนมากเลยนะ
อ๋อชุนฉันเหรอ
แล้วยังไม่พอที่ผมแอบเห็นเสื้อตัวนี้อีกตัวหนึ่ง
ชอบชอบชอบลายเสือชอบชอบชอบเสือมาก
โอ้ชอบมากนี่ยังไม่พอนี่มีนี่นี่มีนี่อีกยังไม่พอนี่มีเสือตัวนี้อีกเนี่ย
อืม เธอก็ไป ไม่ใช่นี่มันแม่น
เออ
เมื่อกี้ที่เธอแนบเสือมากเลยนะ
กระโปรงกระเป๋าก็จะเป็นเสือหมด
อ๋อเป็นเสือหมดเลย
ชอบชอบมาก
แล้วเราเกิดปีเสือปะ
เปล่าค่ะเปล่าเปล่าเปล่าไม่ใช่พี่แพะค่ะ
เราเกิดปีอะไร ปีแพะระวังเสือกินนะใส่เสือมากๆนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้มันกินไป
ไม่เป็นไร
ไม่
ให้มันกินไป
พี่เป็นเกิดปีอะไร
ปีพี่เกิดปีอะไรว่าปีจำไม่ได้ว่ะ
อ๋อนึกว่าถ้าปีเสือนี่เขาชงตัวเองหรือเปล่าไงเอ
ไม่ใช่เอาเป็นว่านะครับสอเสื้อผ้าฮะใส่เสื้อผ้าแล้วสวยแบบนี้นะฮะ
อ ถูกต้อง
โดนใจนะฮะโดนใจท่านผู้ชมอย่างนี้ต้องให้พันหนึ่งอย่าเพิ่งนอนพี่
จริงๆ
โอเค
ติดไว้ก่อนห้าร้อยเอาไปเลยครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่
เก็บให้ถูกที่ด้วยเก็บให้
อ่า
ะ
ถูกที่ด้วยเอ
อย่างนี้ต้องให้
อ่า
อผ่านค่ะ
ผ่านเลยครับ สอต่อไปครับผมสอสิวกิ้วฮะสอนี้ครับผมขอย้อนหน่อยได้ไหม
ค่ะ ทำไม
จากสอสอดรู้สอดเห็น
อ๋อ
เราไปเจอเขาเรียกว่าของมีค่าชิ้นหนึ่ง
เป็นหมากฝรั่ง
มานี่ของมีค่ามานี่ฟับนี่ฮะเป็นหมากฝรั่งนะครับ
เร็วมาก อืมไม่แกะด้วย
รุ่น รุ่น
สี่สิบเก้าเม็ดไง
สี่สิบเก้าสี่สิบเก้านะฮะนี่ฮะเออนะฮะคือต้องถามก่อน
สี่สิบเก้าเม็ดสี่สิบเก้าเม็ด อืมของ
เจาะลึกหน่อยว่าได้มายังไง
ใช่ใช่
เล่ารายละเอียดหน่อย
ใช่ใช่
ก็แฟนเก่าแฟนเก่าเป็นคนชอบเพย์บอยอะไรเงี้ยแล้วเขา
อื ม
อ
เห็น
อ๋
ื
เออแล้วเขาเป็นคน
อ
ม
ชอบสะสมอะไรที่เกี่ยวกับเพย์บอยเขามีทุกอย่างเลยนะ
อื
อ๋อ
เขาก็เลยซื้อมาเก็บไว้
ม
เออใช้ได้นะ
เออ
เราไม่เคยใช้
ไม่ไม่ได้ใช้
แล้วมีกี่กล่อง
มีกล่องเดียวค่ะเป็นเพย์บอยสีดำ
อ๋อแล้วแล้ว
เพย์บอยสีดำที่มิกสี
เออ
สีมันเป็นมันเป็น
แท้มีหลายสี
มัน
เออ
มันน่าจะมีหลายสีนะแต่ซื้อมาอันเดียวอะ
อ๋อแต่ใช้ไปหมดแล้วไงซื้อมาหนึ่งแต่อันนึง
อ๋อ แล้ว
อะอย่าซื้อมาอันเดีย
ได้ฟรี
อ๋อ
ว
อ๋อ
แล้วรุ่นอื่นมีไหมรุ่นอื่นในห้องมีไหมรุ่นอื่น
อืม ไม่ไม่มีค่ะ
เออ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มี
อะไรใส่ฐานมีบ้างไหม
มี
ไม่ไม่ไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้ไม่
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวหนูชอบแบบ
เออเออ
เออ
เอาเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่าวันนี้
อ่ะ
ทำไม
ถือว่าพี่เอาไปทิ้งให้เดี๋ยวพี่เอาไปทิ้งให้
เอาเลยเอาเลย
อ่ะอย่าให้โปรดิวเซอร์ไปทิ้งให้เอาไหมโอ้โห
เอ้ย หนูว่าหนูเองดีกว่าจริงๆหนูเป็นผู้หญิงหนู
ทำไม
เอาเอากลับไปใช้
เอ้ย มีแฟนใหม่ยัง
เออ
มีแล้วค่ะมีแล้ว
อ่านั่นแหละแนะนำว่าต้องทำเลยอ่ะ
เออ
นะนะสอนเสี่ยวเกี้ยวนี้ต้องให้ผ่านเลยครับผม
ผ่านค่ะ อย่าลืมนะ
เออ
ทำด้วย
พี่เอาไปทิ้งให้ดีกว่า
ค่ะและซอสสุดท้ายนะคะซอสสมมุติ
ครับผม
สมมุติอะไรดีอ่ะ
สมมุติว่าเอาแบบนี้ดีกว่า
ทำไม
น้องมีความสามารถพิเศษอะไรบ้างครับตอนนี้
เออใช่ใช่
ก็เต้นอยู่กับทีมแม็กซิมัมค่ะเต้นรับงานเต้นอีเวนต์อะไรอย่าง
อ๋อ
อ
นี้ใช
เอ๋อไม่
อทีมนี้ทีม
่
น่าจะ
นี้ชื่อคุ้นๆนะเอาเป็นว่านะฮะถ้าเต้นเก่งอย่างนี้ผมมาในมาดเสีย อยากเห็นยายคนนี้เต้นแต่คนนี้เต้นไม่เก่งสอนหน่อยสอน
วัน
เต้นไม่ได้เลย
สม
เรียกได้ว่า
สมมติว่าถ้ามีระดับห้าดาวเนี่ย ยังไม่ถึงดาวเลยไม่ถึงดาวจริงไม่ถึงดาว
ดาวดาวซินโดรม
ได้ ดาวซินโดรมเออนะ
เออ
สอนเต้นหน่อยแต่ไม่ได้เต้นธรรมดาเต้นปกติ
ถ้ายากอะนะ
ท่ายาก
โอ้ถ้ายาก
อืม
พอเต้นได้เสร็จแล้วเดี๋ยวกุ๊กสอนน้องเขาเต้นอีกทีหนึ่งในสไตล์ของกุ๊ก
โอเค
อ่ะเอาท่าง่ายๆก่อนละกันนะอ่ะ
ครับเออท่าไงอ่ะ
จะเป็นแบบหนึ่ง
เดี๋ยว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 
ไม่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 ต้องปิดเอาปิดหน้าอกปิด
ง่ายแล้ว ง่ายแล้ว
เฮ้ยมันเป็นท่า basic อ่า
เบสิกเหรอ
basic นะอ่ามามามา
อ่าอ่า หนึ่
อ่ะเอ
ง
อ
สอง
สอง
ส
เออ
สาม
าม สี
เออ
เออ่สี่
ห้า
ห้า
หก
เออเจ็ด
เจ็ดแปด
เอางี้ดีกว่าสุดท้ายครับกุ๊กสอนน้องเต้นบ้างในสไตล์ของกุ๊กเมื่อกี้ step ของน้องที่สอนเต้นไปแล้วกุ๊กจำได้พี่รู้แต่เอาเป็นสไตล์ของกุ๊กบ้าง
อืม ได้ได้ แต่เรานับถึงสิบเลยนะ
อ่านับสิบเลย
ได้ค่ะ
อ่ะนับนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะต้องนับอย่างนี้ด้วย
อ่าอ่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอเค
อ่าโอเคอ่าสอนเลยครับ
เออ
ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเออนี่ไง
อ่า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 
ไป
อ่า
ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองสามสี่
เจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเออ
เอาเป็นว่าครับสอนสมมตินี้ต้องให้ผ่านเลยครับผมอีกทีนี้อีกทีนี้
ผ่านค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าสิบเออ
มันคนงู
สรุปเลยกันนะคะว่า
อ่า
ห้าสอนนี้เธอผ่านหมดเลย
ถูกต้องครับผมนะฮะตั้งแต่สอแรกจนสอสุดท้ายนะฮะแต่ช่วงหน้าครับผมช่วงท้อกับเธอนะฮะอย่ามารู้ลึกรู้จริงกับน้องพลอยต่อช่วงหน้าครับเจอกันครับ
ถูกต้องที่สุดค่ะ ถูกต้องค่ะ เพิ่งย้ายเหรอ
ใช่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 
ฉันเห็นแอร์ฉันนึกว่าเขาอยู่มาเป็นสิบปี
ของเยอะมาก ไม่แอร์มันเป็นของที่นี่
อันนี้แหละอ่าชอบคนมีความรับผิดชอบนะ
คนนั้นต้องเป็นไง หนึ่งต้องรับผิดชอบสอง
อ๋อ
ใช่
ต้องตามใจ
คือถ้าแบบประมาณนี้
ต้อง
เรา
ถ้าเผื่อถ้าเผื่อเขาทำเราท้องเขารับผิดชอบเราอะไรแบบเนี้ยคือเขาอย่าทิ้งเรา
ตามใจใช่ ไม่